ปฐมกาลบทที่ 39 โยเซฟและภรรยาของโปทิฟา โยเซฟถูกพาลงไปยังอียิปต์ แล้วโปทิฟาขุนนางของฟาโรห์ผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ซึ่งเป็นกษัตริย์อียิปต์ซื้อท่านไว้จากมือของพวก อิสมาเอลที่พาท่านมาที่นั่น พระยาเวห์ทรงอยู่กับโยเซฟ ท่านจึงประสบความสำเร็จท่านอยู่ในบ้านของคนอียิปต์นายของท่าน นายของท่านก็เห็นว่าพระยาเวห์ทรงอยู่กับท่าน และพระยาเวห์ ให้การงานทุกอย่างที่มือท่านทำสำเร็จ โยเซฟเป็นที่โปรดปรานของนาย และท่านรับใช้นายนายก็ตั้งให้เป็นผู้ดูแลบ้านและมอบทุกสิ่งที่เขามีไว้ในมือของท่านตั้งแต่โปทิฟาตั้งโยเซฟให้เป็นผู้ดูแลบ้านและทุกสิ่งที่เขามีแล้วพระยาเวห์ก็ทรงอวยพรแก่ครอบครัวของคนอียิปต์นั้นเพราะเห็นแก่โยเซฟ และพระพรของพระยาเวห์มาเหนือทุกสิ่งที่เขามีทั้งในบ้านและในนาเขามอบของทุกอย่างของเขาไว้ในความดูแลของโยเซฟเมื่อมีท่านแล้วเขาก็ไม่ได้เอาใจใส่สิ่งใดเลยเว้นแต่อาหารที่เขารับประทาน โยเซฟนั้นรูปร่างหน้าตาดีอยู่มาภายหลังภรรยาของนายจ้องมองโยเซฟและชวนว่ามานอนกับฉันเถอะแต่ท่านปฏิเสธและตอบกับภรรยาของนายว่าคิดดูเถิดเมื่อมีข้าพเจ้านายก็ไม่ได้หวงสิ่งใดซึ่งอยู่ในบ้านเรือน นายได้มอบให้ทุกอย่างที่มีอยู่ในมือของข้าพเจ้า ในบ้านนี้นายก็ไม่ใหญ่กว่าข้าพเจ้า นายไม่ได้หวงสิ่งใดจากข้าพเจ้า เว้นแต่ตัวท่านเพราะเป็นภรรยาของนายข้าพเจ้าจะทำชั่วร้ายใหญ่หลวงนี้และทำบาปต่อพระเจ้าได้อย่างไร แม้นางจะชวนโยเซฟวันแล้ววันเล่า ท่านก็ไม่ยอมฟังนางคือผู้ที่จะ ไปนอนกับนางหรืออยู่ด้วยกันกับนาง วันหนึ่งท่านเข้าไปในบ้านเพื่อทำงานของท่านตามปกติ ไม่มีชายประจำบ้านคนใดอยู่ในนั้น นางก็คว้าผ้าพันตัวของท่านไว้และพูดว่ามานอนกับฉันเถอะ แต่ท่านทิ้งผ้าพันมือพันตัวไว้ในมือนางหนีออกไปข้างนอก เมื่อนางเห็นว่าท่านทิ้งผ้าพันตัวไว้ในมือของนางหนีไปข้างนอกแล้วนางก็ร้องเรียกพวกผู้ชายประจำบ้านของนางมาบอกว่า ดูสินายเอาคนฮีบรูมาเพื่อเหยียดหยามพวกเรามันเข้ามาหาฉันจะนอนกับฉันแต่ฉันร้องเสียงดังเมื่อมันได้ยินฉันร้องส่งเสียงร้องขึ้นมันก็ทิ้งผ้าพันตัวไว้กับฉันหนีออกไปข้างนอก แล้วนางก็เก็บผ้าพันตัวไว้ใกล้ตัว จนนายของท่านกลับมาบ้าน แล้วนางก็บอกกับเขาดังนี้ทาสฮีบรูที่ท่านนำมาไว้นั้นเข้ามาหาจะเหยียดหยามฉันเมื่อฉันส่งเสียงร้องขึ้นมันก็ทิ้งผ้าพันตัวไว้กับฉันหนีออกไปข้างนอกเมื่อนายของท่านได้ฟังคำบอกเล่าจากภรรยาว่า ทาสของท่านทำกับฉันดังนั้น ก็โกรธหนัก จึงเอาโยเซฟไปขังไว้ที่คุกขังนักโทษหลวง ท่านก็ถูกขังอยู่ที่นั่น แต่ว่าพระยาเวห์ทรงอยู่กับโยเซฟ ทรงสำแดงความรักมั่นคงต่อท่าน และทรงให้ธน ผัสดี โปรดปรานท่าน ผัสดีก็มอบนักโทษทั้งหมด ในเรือนจำไว้ในความดูแลของโยเซฟ การงานที่ทำในที่นั้นทุกอย่างโยเซฟเป็นผู้ทำ ผัสดี ไม่ ต้องดูการงานทุกอย่างที่โยเซฟดูแล เพราะพระยาเวห์ทรงอยู่กับท่าน และพระยาเวห์ก็ทรงทำให้สิ่งที่ท่านทำนั้นสำเร็จ